อยากรู้ไหม ว่ากดแล้วจะเป็นไง ลองกดสิ
กดแล้วยังไงต่อคะ
รอดูสิ
แกเนี่ยเล่นสนุกอะไรไม่เข้าท่าเลย
คุณตาคุณยาย คุณตาคุณยาย คุณตาคุณยายเป็นไร คุณตาคุณยาย
อ้าว คิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นสิ
ลองให้แปมมันกดดู มันอยากจะรู้ว่า กดแล้วมันจะเป็นไง
เล่นเป็นเด็กไปได้ชนะแต่แก ดูสภาพตาอูฐที่น่ะดูไม่ได้เลยนะ
คือ สรุป ปุ่มนี้มีไว้ทำอะไรคะ
คุณอูฐทำให้คุณตากับคุณยายเองครับ เห็นว่าช่วงเนี้ยคุณแปมทำงาน แล้วท่านก็อยู่บ้านกันสองคน ถ้าเกิดว่ามีเหตุฉุกเฉินอะไรอ่ะ จะได้กดเรียกคุณอูฐไงครับ
โห คุณอูฐ ทำไมน่ารักจังเลยล่ะคะ ขอบคุณคุณอูฐมากๆเลยนะคะ
นี่ นี่แปม ไม่ใช่มีเฉพาะให้ตากับยายกดเท่านั้นนะแปมก็กดเรียกคุณอูฐเขาได้ นี่อย่างสมมติว่าเวลาแปมอยากจะไปไหนมาไหนใช่ไหมไปคนเดียวอ่ะไปกินข้าวไปซื้อของไปดูหนังเนี่ยไม่มีใครช่วยถือของหรือไม่มีใครไปเป็นเพื่อนนะก็กดกดกดเรียกคุณอูฐเข้ามาได้เลย โอเค
คุณอูฐจะมาในทันใด จะมายืนเคียงข้างเธอ มาอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอ ให้เธอเกิดความสบายใจ
เบาๆหน่อยนะตาอูฐ
เฮ้ย ขอโทษ
ฟันก็ยังไม่ได้แปรงยังจะขยันพูดอีกนะคะคุณอูฐ
อืมนั่นสิ
แต่ว่ายังไงคุณแปมก็ขอโทษคุณอูฐด้วยนะคะที่กดเรียกมาแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรครับคุณแปม กดเรียกได้ตลอดเลยนะครับ คุณอูฐพร้อมจะมาหา เอ่อ ผมขอไปแปรงฟันก่อนนะครับ
จ้าไปเถอะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไปกันนะครับคุณแปม
อืม
ว่าผมนั้นเป็น playboy ผมแค่ enjoy with many.